นะท่านหนูอยู่ตรงนี้ เลย
จะปลูกมือหมดนะ
ถ่ายไว้เหรอจะไม่ต้องถ่ายนะ
ไม่ใส่
โอ้โอ้โอ้
เออเออเออ
มันไม่มี เป็นฟองน้ำ อันนี้จะปลูกมือเลย
อันนี้มันเป็นใช่ป้าย
ได้เราจะ ไม่ให้ลูก
อะไรเหรอ
เดี๋ยวได้วันนี้ดีกว่า
ไหนอะไร
วันนี้ดีกว่า วันนี้นะ
ไม่เอาเอาอันนู้นเอาสีขาว
เอาอันนี้สีขาวสิ
เหรอ
อันนี้มันมาจากวัด
อืม อืมเป็นสายสิญจน์
มา เปิดพัดลมได้ไหม
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
เดี๋ยวพักอ่ะ เอา ไม่ได้มามาก็แสดงมีการเล่น
เปิดเบาๆนะ
ตั้งกล้องนะกล้องนะ
เปิดทั้ง
<laughs> ตั้งกล้องอ่ะ
เดี๋ยวสักครู่
เออมองกล้อง
ฮะ
อ่ะยังยังไม่ได้เลยลูกยังไม่ได้
อ่า
ลูกยังไม่ได้ไปนั่นไปเลยเคนเลย
โอเค โอ
เอาละละละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้วปิ้วปิ้วเงินปิ้วเบา
้เดี๋ยวเงินปิวเดี๋ยวเงินปิวเดี๋ยวเงินปิว โอ้ เงินปิว <laughs> เดี๋ยวแบงค์พันจะปิว
ๆอืม
มามามา เอา
มา
มาถือถือช่วยกันถือ
เถิดมาส่ง ส่ง
อ่ามองกล้อง
มองกล้องไง
มองกล้อง
เฮ้ยปิ้ว หมอน
ฮัลโหล
เห็นหมอนป่ะ เปิดบัง
<laughs> โอเค
อืม
ไป
เออ
เป็น
อ่า
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายจากวิดีโอก็ได้
อ่า อ่าโอ้
อ่า อาจารย์ผัดบอล
โอ้ยแม่ทับหนู
เดี๋ยวมันปิว
ตั้งจะปิว
ทับน้ำมาก่อน เอาน้ำทับไว้เอาน้ำทับไว้นี่
เออ
อ่ามา
ทับแล้ว
แล้ว
แล้ว
ทับแล้ว
แบบนั่นแหละปิวแล้วปิวแล้ว
น้ำทับแล้ว
อืม
วันนี้ก็เป็นวันดี ปีเก่าก็ล่องล่นไปแล้วปีใหม่แล้วก็มาลอดมาถึง วันนี้เป็นลูกและหลานก็ถือประเพณี ประเพณีที่เคย เวลาลดอดโทษอย่างมาขอมาคารวะ ผู้เป็น ตาเป็นยายเป็นปู่เป็น วันนี้ ต่อไปนี้ขอให้ อันนี้ลูกหลานจงมี ความสุขความเจริญ
ความสุข ความเจริญ
คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
คิดสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนา
ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นให้ได้ คิดใจให้ได้ดีคิดอย่างใดดีเท่านั้นขอต่อไปนี้ขอให้มีลูกหลานเต้าขอให้มี ความร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอายุ ขวัญยืน ออกเก้าปีต่อไปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยาวเนอะ
อ่า
อืม อายุมั่นขวัญยาวนะจงมีความสุข เอา
ตังปิวตังตังปิวตังตังปิวตังปิว
อืม มีความสุขก็เหมือนกับตายายนะอายุมั่นขวัญยืน เดินทางไปไหนปลอดภัย
ขอร่ำให้รวย ขอเดินทางปลอดภัย
อืมจะผูกกันเนาะ
ผูกข้อมือสองมือ ตาผูกข้อมือ
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลังชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ ฉันว่าฉันใหม่ที่คิดใหญ่กว่าเดิม มาคิดดีๆคิดให้เป็นประจำคิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทองดูดคนดีๆดูดคนมีศีลธรรมต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆมันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มีแล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล
อ่ะ
แม่เป็น background แม่อยากเข้าเฟรมด้วย
นะ วัดมือกันวัดมือเอาวัดเปิด
วัดดูมือไป
วัดเปิด
พี่หนุ่ยขายของได้ไหม
ก็ไม่ค่อยได้หรอกเขาไม่ได้ติดป้ายไงคุณ
เนี่ย
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
เออเดี๋ยวนะ
อืมเอาข้างไหน
ข้างข้างข้างขวา
นั่นแหละที่เฟิร์นยื่นให้ ใช่
ซ้าย
เอาเอา
ใจ
ลงได้อีกไหม
ความสุขความเจริ ไปที่ไหน ช่วยเหลือก็ได้
แต่มันหางยาว
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ผูก
ก็ม้วนเดี๋ยวก็ม้วนเข้าไป
เออเดี๋ยวค่อยม้วน อ่ะกลับตากับยายจ้ะ
อู้
กลับกันนะ
อยากให้ม้วนอีกอ่ะมันยาว
เอา เดี๋ยวแม่ม้วน
ก็ม้วน
ไม่
ให้
เองม้วนเองดิ
เอาไม่เอา
อ๋อมันอยากให้ให้ตามม้วนให้ ม้วนขอดขอดอ่ะ
ตัดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตัดก็ได้
ตัดก็ได้
ไม่ตัดผูกไปแล้วก็ไม่ตัดแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วสงสัยมันได้ยินเสียงรถ
อืมได้ยินเสียงรถ
มันพ่อมันมา
ตัดก็ได้
มันยาวไปอ่ะ
เลยได้
ไม่อยากมีส่วนร่วมเหรอ
อืมนะช้าไป
นะ ตัดนี้
มาแล้วจริงด้วยได้ยินเสียงรถ
อืมจริงเลยมาจริงเลย
เก็บนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เออ
เก็บนี้ก่อน
เออ
เดี๋ยวมันหลุดนี้ไปเออ
อื
เอาละ
โอเค
อาสาธุตายาย
มมือเอา
อุ้ยตามันจะหลุดจริงๆนะเนี่ย
ไม่หลุดแล้ว
หรอ หนูก็มันจะหลุดนะเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุด
จะไปดูดยังไง
มันเหมือนมันจะหลุดเลย
เอาละได้ได้อืม อืม
อืม
ตัด
สาธุตายายก่อน
อ่าโอเคจ้า
กราบตากับยาย
จับจ้า
อืมให้ร่ำให้รวยอยู่เย็นเป็นสุขนะ
จับจ้า จับจ้ามีหมาด้วยจ้า
อยู่เย็นให้ ร่ำให้ตายอยู่เย็นไอ้ตัวนี้ก็จะแก้โค
มีหมาด้วย มีหมาด้วย
แก้โค รู้มันรู้ภาษาแล้วเห็นไหม